มากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับร้านเรานะครับคุณลูกค้าสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทางมาร้านนะครับสามารถ search ได้ทาง Google Maps ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าร้าน Thunderbike นะครับคุณลูกค้าก็จะพบกับเส้นทางมาร้านนะอยู่อันดับแรกๆของทาง เอ่อ Google Maps เลยนะครับผม แล้วอีกหนึ่งช่องทางนะสำหรับการติดต่อนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอัปเดตรายละเอียดต่างๆนะครับจะมีในส่วนของทางเว็บไซต์ให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าจะเป็นในส่วนของ อ่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซุปเปอร์ไบค์ นะครับ ธันเดอร์ไบค์ ดอท คอม นะครับคุณลูกค้าสามารถเข้าไปอัปเดตรายละเอียดต่างๆได้นะครับหรือว่าพิมพ์ search ใน Google หาได้นะโดยพิมพ์คำว่าร้าน Thunderbike นะครับคุณลูกค้าก็จะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์แรกๆเลยนะครับคุณลูกค้าในทางของ Google เอ่อในทางของ Google นะครับคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของในทางการไลฟ์นะครับอ่ารายละเอียดต่างๆนะครับเราจะมีในส่วนของทาง Facebook Live นะครับคุณลูกค้า TikTok แล้วก็จะเป็นในส่วนของทาง YouTube นะครับคุณลูกค้าที่จะอัปเดตรายละเอียดต่างๆของตัวรถให้คุณลูกค้านะครับคุณลูกค้า อ่า นี่นะแล้วก็หนึ่งช่องทางในการติดต่อสอบถามนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของอ่า ไลน์ Official นะครับคุณลูกค้าสามารถ add ไลน์นะครับสอบถามอ่าทางเซลล์ของเราได้นะครับเซลล์ทุกท่านนะยินดีพร้อมให้บริการกับลูกค้าทุกคนเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตรายละเอียดรถที่เข้ามาในร้านกันนะครับเนี่ยในส่วนของคันแรกนะครับวันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัว แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เลยนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็น เอ็กซ์ สิบ อาร์ รถปีจดปี สองพันยี่สิบ นะฮะคุณลูกค้ารถ ไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาแดงนะครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับตัวท่อนะครับ ท่อแท้สภาพสวยแบบนี้ให้เลยนะคุณลูกค้า ตัวเสียงท่อตัวนี้นะราคา ตัวเสียงท่อตัวนี้ นี่นะ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นตัวฝาแดงนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ <coughs> สำหรับเสียงคร่าวๆของตัวท่อตัวนี้นะจะไม่ใช่ว่าเป็นเสียงดังมากนะคุณลูกค้า อ่านอกจาก แซด เอ็กซ์ สิบ ก็จะมีในส่วนของตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับคุณลูกค้า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะฮะ นี่ฮะมีทั้งตัวฝาแดงและตัวธรรมดาเลยนะครับ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ก็จะมีอยู่หนึ่งคันนะครับคุณลูกค้ามีเป็นสีน้ำเงินสีนี้เลยนะครับ นี่นะฮะสภาพสวยเช่นเดียวกันนะ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับคุณลูกค้าราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะ มาพร้อมกับตัวท่อ เอ็น วัน นะตัวนี้เป็นท่อไทเทแท้ให้นะครับคุณลูกค้า นี่เสียงตัวรถนะครับคุณลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของตัวท่อ เอ็น วัน นะ นี่นะ เนี่ยราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าตัวรถมีกระจกเดิมให้นะครับซ้ายขวาเลยนะฮะ พร้อมกับตัวชุดแต่งท้ายสั้นพักเท้าเดิมมีให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะฮะตัวท้ายสั้นแต่งนะครับคุณลูกค้าท่อ เอ็น วัน ยางขนาดใหญ่นะตามสไตล์รถคลาส หกร้อย ซีซี Super Sport นะครับผม นี่นะฮะสำหรับของตัว แซด เอ็กซ์ อ่า Yamaha อาร์ หก นะครับตัวนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับคุณลูกค้า นี่นะ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับคุณลูกค้า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เราก็จะมีในส่วนของตัวด้านนี้เลยนะฮะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณลูกค้าเลขไมล์แค่ สี่พัน กิโลเมตรนะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที แล้วนะครับคุณลูกค้าปรับสีได้นะครับจะเป็นสีดำสีขาวได้หมดเลย นะฮะ เสียงคร่าวๆนะครับของ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณลูกค้า นะตัวนี้ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะพร้อมไฟหน้า เอ่อ ปรับปรับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้นะครับคุณลูกค้า พร้อมกับกระจกนะครับ แต่งเป็นแบบตัววิงปีกให้นะฮะตัวนี้ตัวรถนะครับคุณลูกค้ามีของเดิมให้ทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าด้วยความที่รถนะฮะใหม่มากๆเลย นะไมล์แค่ สี่พัน กิโลเมตรพร้อมตัวแต่งนะครับเป็นตัวท้ายสั้นให้นะครับตัวนี้ นี่นะฮะ คร่าวๆนะครับสำหรับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Ducati แล้วก็ตัว เอส พัน อาร์ ด้วยนะครับ นี่ฮะตัว เอส พัน อาร์ จะมีตัวสีดำนะครับคุณลูกค้าราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวท่อนะตัวแคทเดิมให้นะครับคุณลูกค้า ม้วนเสียงก็จะไม่ได้ดังมากนะตัวนี้ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ก็เป็นเจ้าของได้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้รถไมล์แท้นะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ไมล์จะอยู่แค่ อ่า นี่นะฮะ ตัวนี้ไมล์อยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับคุณลูกค้า สภาพสวยเลยนะครับ อ่า มีในส่วนของตัว แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ด้วยนะครับคุณลูกค้า พร้อมตัวท่อแต่งให้ตัวนี้ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อของตัว N-Spec นะ ตัวท่อไทเทเนียมแท้เช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะ เอส พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เอส พัน อาร์ จะมีในส่วนของตัวระบบอุดมือให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ ในส่วนของร้านเรานะครับมีหลายรุ่นมากนะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถทัวริงนะครับคุณลูกค้า นี่นะฮะ รถทัวริงนะครับคุณลูกค้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ด้วยนะครับ มีอยู่หนึ่งคัน ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้า นี่นะฮะตัวรถนะครับ กดระบบ ปุ่มกดหนึ่งทีจะเป็นการเปิดระบบ สตาร์ทได้ปกตินะครับตัวนี้ นี่นะฮะ ตัวรถสภาพสวยนะครับคุณลูกค้ารถทะเบียนหกสามหกสามด้วยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวทะเบียน จองนะ ตัวนี้นะครับเป็นรถกุญแจ keyless นะครับคุณลูกค้า สามารถนะ เก็บกุญแจไว้ที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทผ่านปุ่มกดได้เลยนะฮะตัวนี้สภาพสวยเลยเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้า แล้วก็อีกคันนึงนะครับคุณลูกค้าจะเป็นในส่วนของตัว Ducati นะครับ Monster นะเก้าสามเจ็ดตัวนี้นะฮะคุณลูกค้า ตัวนี้ก็สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าเลขไมล์น้อยด้วยอยู่แค่ สองพัน กิโลเมตรนะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้า พร้อมตัวท่อแต่งให้นะครับคุณลูกค้าตัวยางตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับผม ยางสภาพสวยสภาพใหม่นะตัวนี้ตัวรถนะครับดูจากรอยจุด mark ได้เลยนะครับของทางตัว Ducati นะครับผม ตัว mark เดิมจุดเดิมอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้า นี่รับประกันความใหม่ให้ไฟหน้าตัวนี้เป็นตัวไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับคุณลูกค้าชุดปั๊มเบรก Brembo ตู้ปลาซ้ายขวาเลยนะคุณลูกค้าตัวนี้จานเบรกนะ Brembo ให้มาทั้งหมดเลยในส่วนของตัว Ducati นะไฟท้ายทั้งหมดใช้ได้ปกติเลยนะครับยางขนาดใหญ่นะคุณลูกค้าไซส์สองร้อยเลยนะตัวนี้พร้อมตัวหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะคุณลูกค้านี่นะคุณลูกค้าพร้อมกุญแจสองดอกสภาพสวยเลยนะครับคุณลูกค้าตัวเรือนไมล์กระจกอ่าด้านซ้ายขวาตัวนี้นะคุณลูกค้าจะเป็นกระจกปลายแฮนด์ให้นะครับผมนี่ตัวเบาะเดิมทั้งหมดเลยเบาะสภาพสวยนะครับตัวนี้นี่นะมีอยู่หนึ่งคันนะราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจอดสภาพใหม่มากนะตัวนี้คุ้มมากนะคุ้มกว่าออกป้ายแดงแน่นอนตัวนี้นะตัวท่อเป็นไทเทเนียมให้นะครับนี่นะตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับคุณลูกค้านี่แล้วก็เป็นในส่วนของตัว เอ็ม ที สิบ จะอยู่ด้านนี้นะฮะคุณลูกค้า เอ็ม ที สิบ สีดำตัวนี้รถจดปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นเครื่องตัว Cross อ่า ซี พี โฟร์ นะครับเอกลักษณ์ของทาง Yamaha เลยตัวนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณลูกค้าเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ นะครับสภาพใหม่เลยกระจกมองข้างแต่งซ้ายขวานะครับมีให้นะฮะคุณลูกค้าสีดำสวยๆดุๆเลยตัวนี้นะครับเครื่อง ซี พี โฟร์ นะใครชอบสไตล์เสียงเครื่อง อาร์ วัน นะครับคุณลูกค้าดูเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับคุณลูกค้าเป็นตัวสีดำไฟท้ายสภาพสวยนะฮะนี่ไฟท้ายสภาพสวยเบาะเดิมทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เลขไมล์น้อยอยู่แค่ แปดพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นไมล์แท้ด้วยนะรอบเดินเบาเดินนิ่งนะครับตัวนี้นะใครตามหาอยู่นะครับตัวดูตัว Yamaha นะ เอ็ม ที สิบ ตัวนี้มีให้นะครับคุณลูกค้าสีดำนะฮะอีกคันข้างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวสีเทานะครับผมตัวสีเทาตัวนี้ราคาจะอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวสีเทาตัวนี้นะคุณลูกค้าเสียงเครื่องเดียวกันเลยแต่จะได้ราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่านะฮะอ่าส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Ducati เหมือนกันครับคุณลูกค้าจะจะเป็นในส่วนของตัว Ducati Monster เอ็ม เจ็ดเก้าหก ตัวนี้สวิงอาร์มเดี่ยวสวยเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคุณลูกค้าเสียงเครื่อง L Twin ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยของ Ducati นะ ตัวนี้เป็นตัวท่อแท้ให้เลยนะครับคุณลูกค้า ไฟท้ายใช้ได้ปกตินะคุณลูกค้า ตัวครอบตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เลขไมล์แท้จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เอ่อ สี่ สองแสนสี่หมื่นแปดร้อย เอ่อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรแท้เลยนะครับตัวนี้ ใครชอบเสียงสไตล์รถ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับคุณลูกค้า มีคันนี้หนึ่งคันนะ นี่นะคุณลูกค้านอกจากตัว เจม เจ็ดเก้าหก แล้วจะมีในส่วนของตัว Monster แปดสองหนึ่ง ด้วย นะครับ ตัวนี้เป็นรถ ปี สองพัน น่าจะประมาณ ยี่สิบ นะตัวนี้ มาพร้อมท่อแต่ง เอส ซี Project ท่อแท้ให้นะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะ สภาพสวยเลย ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นตัวเป็นไมค์จอหน้าจอ ที เอฟ ที แล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถปรับโหมดได้นะครับจากปลายนิ้วได้เลยตัวนี้นะครับมีโหมดสปอร์ตโหมด Touring แล้วก็เป็นโหมด Uber นะครับผม นี่ทำการกดค้างที่หน้าจอตัวปุ่มนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดเรียบร้อยนะตัวนี้ ท่อ เอส ซี Project นะครับคุณลูกค้าเสียงดังลั่นเลยนะใครชอบรถท่อดังๆนะตอนนี้ต้องเป็นดูเครื่องยนต์สองสูบของทาง Ducati Monster เลยนะครับ เอาใจสายคลาสสิกบ้างนะครับในส่วนของตัวรถ Triumph นะจะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้ามีทั้ง Triumph ตัว Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะจะอยู่โซนนี้เลยนะครับผม นะคะ ใครชอบเครื่องยนต์สองสูบนะฮะคุณลูกค้า เครื่องยนต์สามสูบนะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะลูกค้าราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะตัวนี้ นี่นะครับตัวรถสภาพสวยทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้า เอ็ม เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับสภาพสวยเช่นเดียวกันนะคุณลูกค้าใครตามหาอยู่นะครับคุณลูกค้ามาดูรถได้เลยที่ร้าน Thunderbike พระรามห้านะครับ นะฮะ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะคุณลูกค้า A ตัว แซด พัน ก็มีด้วย นะครับผมอย่างเช่นคันนี้นะคุณลูกค้า ซี บี หนึ่งร้อย นะครับตัว อาร์ เอส สภาพสวยเลยตัวนี้ พร้อมชุดแต่งนะครับผมรอบคันให้นะตัวนี้ นะครับคุณลูกค้ารถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับคุณลูกค้า แต่ว่าราคาก็จะคุ้มหน่อยนะคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นะฮะสภาพสวยเลยนะครับคุณลูกค้าตัวคันนี้นะ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะฮะ นี่ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ นะฮะ ตัวนี้รถสภาพสวยเลยนะคุณลูกค้า นะฮะในส่วนของตระกูลรถนะครับมีทั้งในส่วนของตัว เอ็ม ที ศูนย์เก้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มีให้เลือกทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้ตัวรถนะราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าดาว สามหมื่นห้าพัน ผ่อนสบายๆได้เลยอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับตัวนี้ เป็นเครื่อง ซี พี ซี พี ทรี นะครับเอกลักษณ์ของทาง Yamaha เลยตัวนี้ ตัวรถภาพสวยเลยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้นะ ปรับโหมดการขับขี่ต่างๆได้นะคุณลูกค้าตามใจของลูกค้าที่อยากขับได้เลยนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะอยู่ตรงโซนด้านนี้นะครับผม มีหลากหลายคันเช่นเดียวกันนะคุณลูกค้าสามารถลองเลือกดูเลือกซื้อได้เลยนะครับ นี่นะฮะ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับลูกค้ารถจดปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะคุณลูกค้ามาพร้อมกับตัวท่อ ตัวท่อโมริวากิแท้เลยนะคุณลูกค้า ตัวนี้ท่อเงียบด้วยนะคุณลูกค้ามาพร้อมกับตัวมอกให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะสำหรับคันข้างๆกันนะครับคุณลูกค้าก็เป็นในส่วนของตัวท่อ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวท่อ Austin Racing ให้นะครับตัวนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในส่วนของทางร้านเรานะครับร้านอ่า Thunderbike นะครับคุณลูกค้า ในร้านจะมีรถอีกเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้าสามารถ search ใน Google Map นะครับแล้วเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับมีเซลล์พร้อมยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านได้เลยนะครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ขอจบไลฟ์นะในของร้าน Thunderbike เพียงเท่านี้นะครับคุณลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับ